กับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง GN6 MOTO นะครับผม ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมเราจะมาลอง Benelli TnT 300นะครับผม ก็เป็นรถเพื่อนนะครับผมตัวนี้เพิ่งออกมาได้ประมาณ 4-5 วันนะครับผม แล้วก็ ตัวรถค่อนข้างสูงนะครับผม โอ้โห ความรู้สึกแรกนะเหมือนจะใหญ่กว่า Z นะ ใหญ่กว่า Z นิดนึง โอ้ ตัวนี้ใส่ท่อ Akrapovic นะครับผมก็จะลั่นๆนิดนึงอะ อาคาปลาย14 นิ้ว แต่ว่าคอท่อแบบใหญ่มากเลย โอ้เสียงจะบอกว่าค่อนข้างเหมือน4 สูบเลยนะ จะเรียกได้ว่าใกล้เคียงมากกว่า เดี๋ยวเราจอดรอพี่เปอร์กับพี่ม้าก่อนนะครับผม เจอคนในกลุ่ม อุ้ยตำรวจ อีเหี้ยเอ้ย ตำรวจไอ้สัตว์ อีเหี้ยไม่เห็น เกือบไปแล้วเดี๋ยว ช่วงนี้อันตรายนิดนึงนะตำรวจเยอะ เฮ้ย สวัสดีครับ พี่เปอร์สวัสดีครับไปไหนพี่ ไปไหนอะ กลับบ้านเหรอ มาลองรถพี่ทำคลิป ใช่มาทำคลิป
ใครอ่ะ
รถไอ้ซิรถซิแกมพี่
ฮะ
รถซิแกม
อ๋อ ใครวะ
เพิ่งได้รถใหม่
ใครวะ
<laughs>
รถใครวะ ไปไปไปกลับบ้านแกเหรอ
ไม่พี่ก็ขี่เล่นแถวเนี้ยลองรถเฉย เจอกันพี่ ตอนนี้ประมาณ กี่โมงเองนะ ตอนนี้ประมาณบ่าย 3 นิดๆครับผม ก็คนยังไม่ค่อยเลิกเรียนกันเท่าไหร่นะ ก็มีแต่ปทุมเทพ ตอนนี้พวกพี่ๆก็แยกกันกลับแล้วนะครับผม ก็มาเจอแบบบังเอิญนะ ไม่กล้าเทโค้งอะเชี่ยแม่งกลัวว่ะ ยังไม่ชินกับรถเลย ถ้าขี่ในรอบประมาณช่วง 5,000 รอบจะ เรียกได้ว่าแยกกับ4สูบนี่ไม่ถูกเลยนะ เพราะว่าเสียงมันคล้ายกันมาก ตอนนี้ระแวงอยู่อย่างเดียวคือตำรวจนะ <laughs> โอ้ เสียงแบบ 4สูบเลยอ่ะ มันคล้ายๆอะไรนะ มันคล้ายๆ Super Four ไหม คล้ายๆกันนะ แต่ว่าในรอบสูงๆนี่ก็จะต่างกัน ตัวนี้เป็น2สูบที่วางเครื่องไม่เหมือนเพื่อนนะ ก็หลายๆคนอาจจะรู้นะครับผมว่าไอตัว ไอ2สูบธรรมดาเนี่ยจะวางเครื่องอยู่ประมาณกี่องศาไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปให้ดูนะครับผม ตัวนี้ลูกสูบมันจะขึ้นพร้อมกันนะ มันจะไม่เหมือนกับตัวธรรมดา ถ้าตัวธรรมดาลูกสูบมันจะขึ้นสลับกันนะครับผม มันก็เลยทำให้เสียงมันแปลกๆนะผม ผมก็ข้อมูลยังไม่ค่อยรู้นะครับผม แต่ที่รู้คือตัวนี้มันจะวาง สูบไม่เหมือนเพื่อนมันจะ เขาเรียกว่าไง ตัวนี้เป็น2สูบนะครับผม ก็ จะมาบอกข้อแตกต่างว่าทำไมบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็น4สูบนะครับผม จะมาบอกว่าทำไมเสียงมันถึงเหมือน4สูบนะ ข้อมูลผมอาจจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ แต่ว่าคือ ไอ้2สูบตัวเนี่ย มันจะวางข้อเหวี่ยง ของไอเนี่ยไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู ไอตัวเนี่ยมันจะตัวเครื่องมันจะขึ้นลงพร้อมกัน ส่วนตัว2สูบที่เป็นธรรมดาสูบมันจะขึ้นสลับกันนะ ไอตัวสูบนี่จะขึ้นพร้อมกัน เสียงก็จะแปลกๆจากเพื่อน ตัวนี้ใส่ท่ออาคานะ ตัวปลายน่าจะเป็นอาคา14 นิ้ว แล้วก็คอท่อน่าจะตัดแล้วทำใหม่ฮะ เราไปกันเลยนะครับผม ไปไหนดีเนาะ นะครับ แต่ว่าตลาดส่วนมากเขาขาย Benelli มือสองก็อยู่ประมาณนี่น่าไม่เกิน 50,000 นะ แต่ถ้าเป็นพวกนินจา300 อันนี้ก็น่าจะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่า Benelli ตัว 300 นี่ขายค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะครับผม แต่ว่าบางคนเขาก็ว่าปัญหามันเยอะนะ Benelli อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ มันอาจจะขึ้นอยู่กับ การขี่ของแต่ละคนหรือเปล่า ตอนนี้ก็ น่าจะเลิกเรียนกันแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นโรงเรียนเก่านะ ดูที่เด็กมองไหม ผมว่ายุคนี้เป็นยุคที่เด็กๆหลายๆคนน่าจะสนใจในบิ๊กไบค์เยอะอยู่นะ ไม่รู้อ่ะกูก็พูดไปกันแหละ <laughs> ในรอบปลายที่เสียงโอ้โหแบบ ว่าไม่ดิเรียกว่าเหมือนมันก็ไม่ใช่เรียกว่าคล้ายดีกว่า นี่ก็เป็นโรงเรียนอาชีวะนะ สาวๆว่าเยอะนิดนึงนะ ตอนนี้เสียวอยู่อย่างเดียวเสียวพ่อนะเดี๋ยวพ่อมา เดี๋ยวเราลองมาดู ก็ได้อยู่นะ เสียงก็ ถ้าเราขี่อยู่ในช่วงประมาณ 4,000 5,000 4,000 ถึง 6,000 ก็เสียงก็คล้ายๆสี่สูบอยู่นะ โอเคผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะก็ ขับรถเล่นธรรมดานะครับผม เดี๋ยวเจอกันไป EP หน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
Ask you who.